แปลกเข้ามาในพื้นที่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องยาซีกกอกนะคะเอ้า
ไปดูสิย่าดูสิ
โอ้มามามา
มีรถแปลกเข้ามามีรถแปลกเข้ามา
เอามามาเดี๋ยวของมาฝาก
โอ้พันไผ่ก็มาด้วยเหรอ
อ่า
ข้าวเหนียว
อ๋อ
โอ้ยมีของมาฝากด้วย
มีของมาฝากมีข้าวเหนียว
สวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ไปหอดเดือนก็บ่
หายไป
เห็นป้าให้บ้านเด้ตอนมา
อาทิตย์
เขา
ฮอดน่ะ
เขาเว่าพื้น
ฮะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ฟังบ่
ฮะ
เห็นป้าให้บ้านเด้
เคยก็เห็นเจ้าอยู่ว่าเจ้าทำไมไม่ลงนา
สวัสดีจ้า มีอะไรมาฝากปุ๊บ
เอาก็เลยเข้าบ้านแหม
กลับมา
นะ
อืม
เออเลยเข้าบ้านว่าเห็นอันนี้
เขาจะเอาของไปส่งเลยมันปิดร้าน
เห็นไลน์กลุ่มว่าป้าจะไปรับเด็กก็เลยเก็บของก่อน
อืม
ตอนแรกว่าจะไปส่งแฟนแล้วก็จะออกมาเลย
อ๋อ อ่า
แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้ในรถเลย
อ๋อ
อ่าพอรู้ว่าไม่ได้ไปรับเด็กก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
อืม
เออ ก็เลยเก็บของ ก็เลยเก็บข้าวเก็บอะไรก็ได้ข้าวมา
เพิ่นคาแต่หยอกกันนะเสือเสือ
อ่ะได้อีหยัง
เขารู้ทันกันเด้น่ะ
โมแมนโมแมนโมแมน
เอ๊ะ
อืม้
เอ ย
เพิ่นบ่
ก็
เนาะ
ได้หยอกหลายมือเด้
ย่าโทรไปก็ไม่รับหลายสายทีเดียวเลย
เออเอากำ
เอ อ
ลังที่ออกมาก็เลยอันนี้ ก็เลยเห็น
อืม
เอาอันนั้นบ่เอา
โทรศัพท์
นั้นเบอร์บ่
มีข้าวเออเพิ่นมาเอามอเตอร์ไซค์
อืม
เออ
อ๋อ
แม่นยังอันนี้ค่ะ
อันนั้นบ่ของฝากโอ้ยอีหยังเพิ่นล่ะ
นี่นี่ของฝาก
อีหยัง
บ่โอ
ฝา
้
อ้าว
กของฝาก
อย่ามาหับของฝาก
แน
มามามาไปหับของฝากก่อน
่
มีของฝาก
เสือ
ลุ้นของฝาก
ด้วย
โอ
ลุ้นของฝา
มะขาม
้
กมา
น่ะโอ๊ยอุ้ยคือเปียกคือเปื้อนมะขามหาไปตาลุโตนข่อยแท้
มันเป็นหยัง
อันพัวข่อยนะไปเก็บตั้งแต่ว่ามือสิมาวันศุกร์เจ้าเบิ้งมัน
อีหยังเสือ
มันไม่มองไม่เห็น
เหลือสำนี่
บ่
เออ
ป้าของฝากมาขาม
เห็นและบ่
ว่าสิมาตั้งแต่วันศุกร์ก็เบิ้งแน่เบิ้งอะเหลือสำนี้
โทษแล้ว
หมายถึงว่ามันเหี่ยวเหรอ
มันเหี่ยวลง
มันเหี่ยว
เออ
มักเฟืองเด้มักเฟืองมาไฟเด้สะ
มะเฟืองไม่ได้เอาเลย พี่เสือมันดำมันมืดนะนะทางนั้นนะไปดูหน่อย
อืม
อันนี้มะขามพอได้
เออเออ
เห็นแล้วล่ะ
กิน
อืมพอได้ว่าเอามาเอามา
อันนี้นี่ของนำเสนอ
อะไรอีก
ของน้ำ
ที
อะอะไรอีกอะอะไร
เสนอ
่ขึ้นฮอดป้ากับยับยาสิ
อีก
ปลาแห้งว่ะแม่
อ่า
อันมาจากเขาวง้ผู้บนเด้อ
โอ มาแต่ขาวงบ่
เขาวงได้นี่เขาวงได้นี่
ของฝากจากเขาวงคุณ
โอ้
โอ
โอ้
ป้ลาโถ
เสือบ่คือยาน
ทำไมทำไม
ได้บ่
มาจากเขา
ทำปากไปเร็ว
อืม
อย่าชี้ตะลึงสิ
ไอ้สามไอ้สองสองตัว
อ่า เมื่อก่อนป้าต้อยป้าดำก็จะขายตลอดนะป่านะ
อืม
อันที่จริงอ่ะมาน้ำเขาหาตัวบักใหญ่สัมภามือเลยนะ
เออเออ
เออ
บัดนี้ข่อยก็เลยตากแห้งอีก
โอ้มันแห้ง
ตากแห้งอืม
เพราะว่าเขา
โอ้
ปลาซ่อนแดดเดียว
เอาใส่ตู้เย็นนะ
อืมเวลาทอด
นี่
เออ
ไปมันจะกรอบเลยใช่ไหม
ทอดแซ่บท
ทอดแซ่บแซ่บแซ่บแมนแซ่บ
อดกินแล้ว
อืม
มักทั่ว
แม่เอ๋
มักทั่วเอามารอบนั้นแหละเนาะกะเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
กะกินปลาลงไปทีหลัง
เออ
อ่าเบิดแล้ว
เออเออเออเอามีอย่างอีก
ได้อีกยังอีกบ่นี่
เอา
ของฝากกระจิกกระจอก
เนื้อ ไอ้ส้ม
ส้ม
หมูส้มหมู
อ๋อส้มหม
เออส้มหมู
โอ้
ูเอา
ส้มหมูนี่ ย่านี่เฮ็ดบ่
ของนำเสนอติ
บอกพูดแล้วผู้บ่าวเห็ด
อ๋อ
มันอยากแงนเว้ย
<laughs> ผู้ว่าเฮ็ด
อันนี้หมากอันนี้พี่แอนกินได้อันนี้
โอ้
กินด้วยกันอันนี้
อะไรอ่ะคืออะไร
อะไร
อันนี้ของฝากกลางทางอันนี้
เมลอน
โอ้เมลอนเมลอนเลย
ซื้อมา
ของฝากจากกลางทาง
โอ้
เมลอนเมลอนเม
อาชิมชิมชิม
อันนี้
ลอนเลย
เสือ
ป้าชอบมากเลยมาตุ้มอันนี้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอกเลยเดี๋ยวปอก
เสือชิม
มาตุ้มนี่เออเรามากมา
เออ
เออจะเราเป็นอะไรเอา
ตุ้มอันนี้แล้วเนี่ย
อ่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วนะ
หมดแล้วแล้วก็ข้าวสาร
อ่ะข้าวสารข้าวสารมา
เขาบอกว่าอัน
เออหาเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
เออข้าวสารข้าวเหนียวว่าไม่มีข้าวเหนียวบอกแม่นบอก
เออข้าว
อ่า
ก็เลยเอาข้าวเหนียวเออแต่ว่าหันระวังระเบิดเนี่ยเด้อระเบิดหลายหลายเก็บออกแน่
เหนียวนะเออ อ๋อหมายถึงว่าเม็ดดำๆ FC
ระเบิดหลายอ่ะบ้านตัวก็เป็นระเบิดเนาะ
โอ้ยขนาดว่า
แหม
ระเบิดระเบิดระเบิดหลาย
ไม่อย่าที่นะโอเคอะไรอะไร
อ๋อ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 ลืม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 
เออเออ
ไม่บ้านตัวก็ เป็นอัน นั้นเป็น
I love you too I love you too
มั นก็เป็นน้ำรถเกี่ยวหั่นแหล้ว
บ่
เห็นบอกของข่อยบ่ได้มีด้วยนะ
เออไม่ได้อย่าบอกของภาษา
อืมเป็นที่รถด้วย
มันมาเป็นน้ำหลดเหรอบ่
รถข้าวดำมันน่าก็เป็นคือเดียว
เออเป็นกับรถ
แล้วก็รถสีด้วย
ได้เกี่ยวกับขี้ดินหินแห่
อ่ะ
ไม่
จังบอก
เข้าเรื่องเข้าราว
เกี่ยว
เป็นเราเห็น
เลย
เข้าเรื่องว่า
เวลาเขาเกี่ยวเขาม้วนนะบางทีมันไปตำเอา
อ่ะ ตั้งแต่ พวกเรากลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็ทำไมถึงได้กลับมาวันนี้
โอ้ยมันหลายเรื่องหลายอย่าง
เออเออ
มันหลายอย่างแฮ
แบ่ง
ค่ะ
งมัน
มรดกมาลงโต
เออได้ข่าวว่าแบ่งมรดกด้วย
เออ อันลูกสาวค่ะ
เออ ดูนะดูนะดูนั่น
ล้าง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 เขาน่ะ
ดูนั่น
เออ
เอออย่านักเลงสิ
มีแต่คนลือ
เดี๋ยวเต๊ะ
FC ก็บอกว่าโอ้ย
มัน
เขามีมรดกเยอะนะยายของปุ๊น่ะ
ไม่มันคนละให้มันเป็นคนละมุมหน่อย
มันไอ้นี่มัน
มันอันนั้น
ไอ้มิวทักไปบอกแม่แบ่งเราได้เท่าไหร่เราเป็นเศรษฐีเหรอวะ
นึกว่า ปุกมาว่า มาถ่ายไม่เอาลูก
สรุปแล้วแบ่งมรดกจริงไหม
สรุปก็แบ่งลูกน่ะละหลานนะหลานนะได้ผู้ละพัน
เย้
เติมน้ำมันเบิดแล้ว
เออ
โอ้
ก็ธรรมดาปกติแหละเนาะ
เอ็มมีลูกกี่คน
เพราะอันนั้นปัจจุบัน
ห้าคน
ยายฮันนี่เป็นคนโต
ย้อนแสงย้อนแสง
แม่เป็นคนโต
ได้เยอะสุดไหมทีเนี้ย
ได้เยอะสุดไหม
ทำไม
เฮ้ยได้เท่ากันแถมให้
ย้อนแสง
อ๋อ
น้อยกว่า
คนนี้ไม่ยอมเลย
เหรอ
ไม่ย้อนเหรอ
เพราะว่าเป็นพี่
อ่า
เอา
เป็นพี่เป็นพี่
เป็นพี่นี่ต้องเสียเปรียบ
เป็นพี่ต้องเสียสละ
ต้องเสียสละ
ตลอดเลยใช่ไหม
เอาเหรอ
เออ
เออ
โอ้
ให้น้องให้น้องหมดเลยเท่าเท่ากันได้เท่าเท่ากัน
อืม โอ้
สาเหตุน่ะ
อืม
เงินที่เสียชีวิตน่ะเอาไม่ยาก
อืม
อืม
มันเอายากนะเงินบัญชียาย
โอ
อืม
เงิน้บัญชียายน่ะ ATM มันหมดอายุพอดี
เอา
แน่
แล้วทำยังไง
มันก็เลย
ต้องทำเนินการยังไง
มันก็เลย มันก็เลยเกิดการที่ แบบว่าไปดูตามกฎหมายน่ะเขาจะได้ฟ้องได้ร้องกันผู้ใดแต่ถ้าตาเสียน่ะมันจะได้ฟ้องเหมือนอาหนูนะได้ฟ้องนะเพราะว่าแกไม่มีสามีแกไม่ได้จด
อืม
โอ
ทะเบียนกับสามีแกไม่มีลูกแต่
้
อืม
เออ
อันนี้น่ะมีลูกมีสามี
อืม
เออ
และสามีก็แก่แล้วสามีแล้วก็ต้องไปเอา
อืม
อ่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครู
อืม
ครูนี่คือครูอะไรพี่เสือครูที่มีใบประกอบ อาชีพครู
อืม
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็มีใบเหมือนกัน
อืม
มาเซ็นธนาคาร
อืม ยากเนาะ
มาเมื่ออันนั่นละเมื่อนะ
โอ้
อื
เนี่ยเธอบอกว่ามี ATM สะดวกสบายก็จริงต้องเช็คเพราะว่าทุกวันนี้ ATM ไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดนะ
อืม
มันมีวันหมดอายุ เออแต่ส่วนเงินที่เสียชีวิตนะก็ได้ปกติ
อืม
ก็ได้หมด นั่นแหละตอนแรกก็อันนี้ แต่ว่า ยังเหลือ โฉนด
อืม
โฉนดนี่นะเขาต้องทำการ3 วันวันพฤหัสไปเอาฉันไม่เสร็จก็เลยมาก่อนโฉนด
อืม
อืม
นี่เป็นโฉนดที่ ค่อยนี่แหละเอาไปไอ้นั่น
อืมอืม
จ่ายหนี้หมดแล้วมันเป็นชื่อยายทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นชื่อลูกหรือว่าชื่อ
เออเออ
อืม
ของแฟนคือของตา
อืม
อืม
เออเพราะว่า แต่คงจะไม่เป็นชื่อของตาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันยากอีกจะเป็นให้ลูกไปเลย
อืม
เอาแม่
อืมแม่
เพราะว่าเป็นให้ลูกไปเลยเวลาเป็นโน่นเป็นนี่มันจะได้ไม่ยาก
ให้ลูกไปเลย
ใช่ใช่
เออเพราะว่ามันต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันไอ้นี่ตาก็มาล้มรีบจะไปเซ็นเอกสารอะไรไปกินข้าวต้มแล้วก็ล้ม
อืม
แล้วก็กระดูกถ้าเป็นอายุวัยเท่าเราน่ะเขาจะให้ผ่านะ
อืม
แต่ว่าตา
แล้วเห็นไอ้ผู้ทำอะไรให้แกทายาบอก
เออทายา แล้วก็มาฉีดยา
ดูในคลิปเห็นไอ้ผู้ทายาให้แก
เออทายาเพราะทายาตลอด
เราว่าเมียเราสุกแล้ว
เออเราว่าเมียเราสุกเมียเราสุกระวังสิ
อืม
ยายนี่ก็ได้ตีไป
อืม
อ่า
แล้วก็มาไปซื่อๆเนาะ
แต่ว่าตอนมีชีวิตก็ให้กัน
อืม
มาหยอกตาบ่
ด่ากันนั่นแหละ
อืม
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า
อืม
อันต้องนู่นนี่นั่นน่ะแหละ
อืม
เพราะว่ามันหลายอย่างบ่ไอ้หน้าก็ไปเจ้าของก็ไป มันบางที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกบ้องนี่เขาให้เห็นแบบนี้บ้องนี่เขาเห็นแบบนี้มันก็เลยต้องวิ่งไปวิ่งมาไงมันต้องใช้รถใช้อย่างนะ
อืม
มันก็เลยบ่ได้อันนี้มาจะเก็บมะขามจนเหี่ยว
แล้วยายฮันกลับเมื่อไหร่ยายฮันน่ะ
วันนั้นวัน
วันจันทร์ที่จริงน่ะ
อ๋อ เออ
ถ้ายายไม่เสียนะแม่จะกลับตั้งแต่วันที่19ที่บอกป้าไว้ว่า ย่าจะไปส่งแม่วันที่19แล้วก็จะไปปิดหนี้ให้หมด
อืม อืม
อืม
เออที่บอกป้าไว้วันนี้บังเอิญว่ายายก็ เพิ่นก็อันนี้ก่อนแม่ก็เลื่อนอยู่กับตาเก็บบ้านเก็บอะไรเก็บที่นอนหมอนมุ้งพี่น้องหน้าหนาวนอนเต็มเฮือนเต็มซาจักเด็กน้อยจักผู้ใหญ่
มันนี่เก็บมา
อืม
กับบ้านนี้ก็เก็บกวาด
เนี่ย
นั่นแหละผู้
เก็บข้าว
อืม
ใดอยู่กับผู้นั้นแหละเก็บ
ของเก็บถ้วยเก็บหยังไปส่งโอ้ยเมื่อย
อืม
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 อันแบบว่าอันของกินของอยากก็คือจะเห็น
อืม
<laughs> บ้านเฮาเนาะ
เดี๋ยวกลับมาบ้านที่นี่เป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ
ตู้ยงตู้เย็น
้ย ตู้เย็นก็ ผู้บ่าวเพิ่นมันไปปลดคันอ้าวลงก็ตู้เย็นก็เรียบร้อยอันตัว
เรียบร้อยเลย
เออตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นแล้วของก็เน่าเก็บออกทิ้งมาแล้ว
นานว่าแล้ว
เพิ่นลืม
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยอันนี้
อืม
ลืมมาลูกเที่ยวเขาพร้อม ครบแล้วปะ
อืม
ครบแล้ว
โอเคคลิปนี้ก็
อ่ะนี่
มาแล้วนะ FC นะก็ FC ก็มานี้นะ
ประมาณนี้นะคะ
อืม
โอ้ครบแล้วเนาะ
อืม